สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้มีคำภาษาอังกฤษนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นคำพื้นฐานที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ชั่วโมงแรกก็ต้องรู้จักนะครับคำคำนี้ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่ามีคนจำนวนมากเหลือเกินนะครับ ไม่ทราบว่าคำนี้ใช้อย่างไรนะครับ หรือใช้ไปเพราะจำกันมานะครับ ท่องจนติดปากนะครับ มาทำความเข้าใจนะครับคำสำคัญที่สุดนะครับคำนี้สำหรับผู้ที่จะเรียนภาษาอังกฤษต่อไปนะครับ หลายคนนะครับ เวลาเจอกันทักทายกันนะครับ ก็จะได้ทักทายกันด้วยคำว่า how are you นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็คำว่า how นี่แหละครับ เป็นคำที่ผมหมายถึงเป็นคำที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่การใช้นะครับสับสนไม่เบาจริง ๆนะครับ เรามาดูนะครับว่าการใช้คำว่า how นะครับ มีความสับสนอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะคนที่เริ่มมาเรียนภาษาอังกฤษใหม่ ๆ นะครับคำนี้นะครับแปลได้สองความหมายหลักๆเลยนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ก็แปลว่าอย่างไรนะครับ หรือแค่ไหนนะครับ ปกตินะครับเราชินในความหมายนะครับว่าอย่างไร เช่น how does it work นะครับ มันทำงานหรือมันใช้งานอย่างไรนะครับ หรือ how did they find out นะพวกเขารู้ได้อย่างไรนะครับ หรือแม้กระทั่งประโยคนะครับที่ทุกคนแทบจะเรียกว่าพูดได้นะครับ ในการทักทาย how are you นะครับ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าในอีกความหมายหนึ่งนะครับ ที่ how เนี่ยใช้ในความหมายว่าแค่ไหนนะครับ เขาใช้กันอย่างไรนะครับ ถ้า how นะฮะใช้คู่กับคำคุณศัพท์ หรือกริยาวิเศษณ์นะครับ หรือ adjective หรือ adverb นะครับ มันจะแปลว่าแค่ไหนนะครับ หรือเท่าไหร่นะครับ เช่นคำว่า fast นะครับ ถ้าเป็นคำกริยาวิเศษณ์หรือ adverb นะครับ ก็จะแปลว่าเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า how ใช้คู่กับคำที่เป็น adverb นะครับ how fast can this car go นะครับ เราจะต้องแปลนะครับว่ารถคันนี้ขับได้เร็วแค่ไหนนะครับ ไม่ได้อย่างไรนะครับ หรือ how tall are you นะฮะคุณสูงแค่ไหน คุณสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ how much หรือ how many นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความหมายนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ หรือแค่ไหนเหมือนกันนะครับ เช่นแปลว่าราคาเท่าไหร่นะครับ how much นะครับ หรือ how many นะครับ มีมากแค่ไหนนะครับ ทีนี้ถ้า how นะครับไปอยู่ในประโยคบอกเล่านะครับ หรือ affirmative sentence นะครับ และตามด้วยประโยคเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะแปลว่าอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับ เช่น I don't know how you did it นะฮะ ฉันไม่รู้ว่าคุณทำมันได้อย่างไรนะครับ โดยเราเรียก how you did it ในโครงสร้างนี้นะครับ ก็คือ how บวกประธานบวกกริยานะครับ แล้วก็บวกกรรมนะครับว่าเป็น noun clause นะครับ หรือเป็นอนุประโยคที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับคำว่า how นะครับง่ายๆนะครับ แต่เราไม่เคยสังเกตนะครับว่ามันแปลได้สองความหมายนะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อีกความหมายหนึ่งนะครับ เป็นคำที่ฝรั่งก็ใช้กันเยอะ แต่คนไทยไม่ค่อยใช้กันนะครับ ก็คือ how come นะฮะ how come เนี่ยแปลว่าทำไมนะครับ ถ้าเป็นไทยนะครับ เราก็มักจะพูดว่า เอ๊ะมาได้ยังไงเนี่ยนะครับ มาได้ยังไงเนี่ยนะครับ จริงๆ นั่นก็คือ why นะครับ หรือ how come นั่นเองนะครับ ครับก็คิดว่าต่อไปท่านจะใช้คำว่า how นะครับ ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น และเชื่อนะครับว่าประโยคนะครับที่ขึ้นต้นด้วย how ที่ใช้กันเนี่ย เราจะได้กลับมาพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันหมายความว่าอย่างไรก็ได้ แค่ไหนก็ได้นะครับ บทความดีๆ บทความนี้นะครับ ก็มาจากเพจพ่อผมเป็นคนอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ผมเคยแนะนำนะครับ ให้ไปกดไลค์นะฮะในเพจพ่อผมเป็นคนอังกฤษนะครับ เป็นสำนวนง่ายๆนะครับ เป็นสำนวนแปลกๆที่ตรงกับสำนวนไทยบ้าง ไม่ตรงกับสำนวนไทยบ้างนะครับ และลองฝึกใช้นะครับ ท่านจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ได้เหมือนเจ้าของภาษานะครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษา สวัสดีครับ